เมื่อคุณตัดสินใจ move on นะคะ คุณไม่เอาเขาแล้วนะคะ คุณตัดเขาแล้ว และคุณสตรองพอแล้วนะคะ ตอนนี้ เขาเนี่ยจะเป็นฝ่าย วิ่งไล่ล่าคุณนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับความรักความสัมพันธ์ของคนที่เปิดมาเจอ random นี้นะคะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่ไม่ไหวกับความรักครั้งนี้แล้วนะคะ คุณกลับมารักตัวเองนะคะ แล้วก็คุณรู้สึกว่าคุณมี passion กับอย่างอื่นนะคะ คุณนะคะกำลังจะถูกคนที่คุณทิ้งห่างมาเนี่ยตามกลับมาหาคุณนะคะ เพราะเมื่อเขาไม่มีคุณนะคะ เขารู้สึกว่าเขาต้องการคุณจริงๆนะคะ เขาได้คำตอบแล้วว่าเขาต้องการคุณจริงๆ เขาอยากจะกลับมาหาคุณ เขาอยากจะมีโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะคะ และเขาเนี่ยก็จะทำให้มันสำเร็จให้ได้ด้วยนะคะ สิ่งที่คุณไม่เคยได้รับจากเขา ไม่ว่าจะเป็นความใส่ใจนะคะ คำชมของขวัญอะไรสักอย่าง ที่คุณไม่เคยได้อะไรจากเขาเลยเนี่ยนะคะ เขาจะกลับมาให้คุณทุกอย่างนะคะ เขาจะกลับมาทุ่มเทนะคะ ทั้งๆที่คุณอยากจะทุ่มทิ้งแล้วนะ แต่ พอคุณอยากจะทุ่มทิ้งนะคะ เขาจะกลับมาทุ่มเทนะคะ แต่อยากจะบอกอย่างหนึ่งนะว่า energy นะคะ หรือว่าพลังงานของ random นี้นะคะ มันเป็นของคนที่เป็นคู่กันนะคะ คือไพ่มันขึ้นมาเนี่ย เป็นหนึ่งดาบนะคะ หมายถึงความสตรองเนาะ คุณอาจจะแบบตัดเขาออกไปละ ถึงเขาจะหล่อรวย หรือว่าเขาจะสวยรวยเก่งอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ไม่เอาแล้วนะคะ แต่พอคุณทิ้งห่างนะ คุณไม่เอานะคะ เขาจะวิ่งเนี่ยวิ่งมานะคะ วิ่งมา มาหาคุณ เอาทุ่มเททุกอย่างให้กับคุณ เพราะเขารู้แล้วว่าคุณคือคู่ของเขา คือคนที่ใช่ คือคนที่เขาจะอยู่ด้วยได้ทั้งชีวิตนะคะ เขาอาจจะมองเห็นอะไรดีๆหลายๆอย่าง หลังจากที่คุณไม่อยู่แล้วนะคะ หรือว่าอาจจะได้คำตอบอะไรสักอย่างหนึ่งหลังจากที่คุณตัดสินใจบอกเลิกกันนะคะ หรือคุณอาจจะไม่ทนพฤติกรรมของเขาแล้วนะคะ คนเดิมที่คุณเคยเอาอกเอาใจเขานะคะ เคยรักเขามากๆนะคะ เคยใส่ใจเขาทุกอย่างนะคะ คุณอาจจะหันกลับมา ไม่ใช่แค่รักตัวเอง แต่คุณเปลี่ยนเป้าหมายไปเลยนะคะ คุณ คุณรู้สึกว่าคุณ move on ได้ คุณสตรองมากเลยนะ ไพ่หนึ่งดาบนี่จะเป็นไพ่ที่แบบสตรองมากๆนะคะ แล้วก็อยู่ได้ independent นะคะ ก็คือแบบไม่ต้อง ไม่ต้องพึ่งพาใคร รวมถึงเขาด้วยนะคะ แล้วเขาสัมผัสได้นะคะว่าคุณเนี่ยอาจจะไปจากเขาแล้วจริงๆ สิ่งที่คุณเคยดูแลเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านร่างกาย หรือว่าจิตใจ หรือคำพูด หรือทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำให้เขาเนี่ย มันกลับเข้ามาในความคิดของเขานะคะ ทำให้เขารู้สึกว่า เฮ้ย ไม่ได้แล้วนะคะ เขาจะต้องตามกลับ ตามคุณกลับไปในชีวิตของเขาให้ได้นะคะ และสิ่งที่เขาเคยทำผิดพลาดนะคะ เขาก็จะกลับมาแก้ไขนะคะ ทำให้คุณเขาเนี่ยได้กลับไปรักกันเหมือนเดิมและดีกว่าเดิมด้วยนะคะ อันนี้เป็นพลังงานที่ขึ้นมาในไพ่นะคะ เพราะฉะนั้นคุณสองคนนะคะ ถ้าได้มีโอกาส อ่า เป็นเหมือนกับ สถานการณ์นะคะ เป็น situation นี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณอาจจะมีความ มีวาสนาหรือว่ามีความที่เป็นคู่กันมาก่อนนะคะ ไม่สามารถตัดกันได้อะไรประมาณนี้นะคะ นี่ก็คือสิ่งที่ไพ่เล่าให้ฟังนะคะ สำหรับใครที่อยากจะปรึกษาดวงส่วนตัวนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะ ก็แล้วก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะลงหน้าหน้าทองครอบพระลักษณ์นะคะ จุดเทียนเสริมดวงชะตา ดวงชะตาไม่ดีนะคะ ก็มาจุดเทียนได้นะคะ สอบถามเข้ามาได้เนาะ บางคนก็ไม่ได้แบบ เออ ไม่ได้อยากดูดวง หรือว่าอาจจะอยากปรึกษาเรื่องอื่นนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาได้เช่นกันนะคะ บางทีไพ่อาจจะมีคำแนะนำดีๆให้กับเราได้นะคะ หรือการเสริมดวงนี้ก็อาจจะเป็นอะไรที่ทำให้ดวงชะตาของเราจากร้ายๆนะคะ อาจจะดีขึ้นมาบ้างนะคะ แล้วก็จาก จากคนที่เขาไม่เคยเอ็นดูเรานะคะ การลงหน้าหน้าทองครอบพระลักษณ์เนี่ยนะคะ จะเป็นการเสริมเสน่ห์ให้คนรักคนเมตตา ให้คนเอ็นดูนะคะ ก็จะใช้รูปถ่ายหนึ่งใบนะคะ ถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายและสวัสดีค่ะ